พูดถึงคนขยันตั้งใจ บำเพ็ญภาวนาแล้ว ไม่ได้อ้างร้อนหนาว เช้านักสายนักบ่ายนักยังไม่ถึงเวลา จะคิดไปเรื่อง อย่างจะพวกเรามาภาวนาเนี่ยนะบางทีก็มันยัง ไม่ ได้ถึง6 โมงบ้างอะไรบ้างไม่ต้องคิด ตั้งจิตตั้งใจระลึกพุทโธตลอดเวลาตั้งใจภาวนา ได้อานิสงส์มาก ถ้าหากพวกเรา มีสติ ระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานั่นน่ะ พวกเรา ได้กำลังจิตได้กำลังใจ เรียกว่า ไม่ขาดทุนเกิดมาได้สั่งสมบุญบารมี ให้อินทรีย์แก่กล้า ศรัทธา ที่ยังไม่เกิดจะได้เกิดขึ้นศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ธรรมดาคนเราไม่ค่อยจะเชื่อบาปเชื่อบุญเชื่ออะไรไม่ค่อยเชื่อ ยังไป โน่น หาว่าบาปไม่มีบุญไม่มี ไปตามกิเลสซะหมด แต่จริงๆแล้วผู้ที่มี นิสัยอุปนิสัยใจท่านโห มีความเคารพหนักแน่นในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งใจกลัวบาปทำสิ่งที่ เป็นบุญเป็นกุศลเต็มที่ อย่างทานก็ตั้งใจศีลก็รักษาภาวนา ไม่มีคำว่า รอตัวนั้นก่อนรอตัวนี้ก่อน เด็กๆเล็กๆก็ รีบเร่งทำบุญทำกุศล คนเราถ้าขาด บุญขาดกุศลแล้วก็เห็นกันโอ้ยเป็นทุกข์มาก บางคนถึงขนาดว่า ก็ คิดสั้นฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้าง นี่เรียกว่ามันเป็นอกุศลจิตคิดทำลายเบียดเบียนตน ก็ฆ่า ก็มีสมัยไหนก็มีแต่นั้นแหละ ที่ว่ามาฆ่าตัวเองมันเป็นกรรมอันนี้กรรมจริงๆที่เคยฆ่าตนเองมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เดี๋ยวก็จะมาฆ่ากันอีกอยู่งั้นนะภพนี้เองเอาฆ่าเองแล้วก็ฆ่ากันอีก ฆ่าตัวเองอยู่นั่นแหละ เพราะมันเป็นกรรมที่เราก็ทำอะไรไว้ ถ้าดีก็ได้รับอานิสงส์ดีถ้ากรรมชั่วก็รับผลกรรมชั่วนั้นๆไม่มีผลไปได้ ได้รับจริงๆอย่างที่ท่านทั้งหลายได้มาปฏิบัติเนี่ย นี่นะบุญ ได้มา นิสัยมีนิสัยอุปนิสัยได้มาสั่งสมบุญบารมีอินทรีย์แก่กล้าศรัทธาก็แรงกล้าวิริยะความภาคความเพียร มีสติดี ระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดไม่เผลอไม่ประมาทไม่ขาดสติ ใจตั้งใจเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาจิตก็ตั้งมั่น ส่วนมากถ้ามีความภาคความเพียรแล้วโอ้ได้ บริบูรณ์เลยมีปัญญาแล้วแต่นี่จิตตั้งมั่นแล้วก็มีปัญญารอบรู้ในกองสังขารพิจารณาธาตุขันธ์ ล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงไม่จีรังยั่งยืนแปรปรวน ที่เราเห็นกันนี่แหละ ทรงอยู่สุดเสื่อมโทรม อยู่ได้ไม่กี่วันก็ไปก็ไป แก่ชรา อายุ ที่อยู่ได้ถึงขนาด70 80นี่ถือว่าโอ้กำไรมหาศาล ด้วยอานิสงส์แห่งการบำเพ็ญ คุณงามความดีสั่งสมบุญบารมี เลยได้รับอานิสงส์มาก อันนี้ถ้าเราไม่ได้ทำบุญไว้ หรือว่าทำการเบียดเบียนสัตว์มากฆ่าสัตว์มากอายุสั้นพลันตาย บางคนอายุแค่15 16 17 18ต้องไปแล้วโอ้ มีมากมายแล้วแต่นี่อายุ เพราะไม่ได้ทำบุญกุศล เบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดผิดในกามมากๆอายุสั้นพลันตายแต่ถ้าพวกเราท่านทั้งหลาย เร่งมาทำบุญทำกุศลสั่งสมบุญบารมี นี่เรียกว่าสั่งสมบุญบารมี ให้จิตของเราได้รับความสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิ อันนี้นะเรียกว่าเพิ่มพูน ให้บุญ ที่ยังไม่เกิดไม่มีก็ให้เกิดให้มี จิตใจที่เคย เห็นผิดคิดชั่วไม่มีแล้วแต่นี่เป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมาแล้ว เชื่อบาปเชื่อบุญเชื่อ ว่า เราทำอะไรก็ได้ รับ แน่นอนรับผลกรรมแน่นอนได้สัมบุญทำบาปหรือว่าทำดีทำชั่วทุกอย่าง ไม่มีใครหนีพ้นทุกท่านทุกคนต้องได้รับ กรรมนั้นๆแน่นอน นี่เรียกว่าผู้ที่มาบำเพ็ญเห็นชัดเจนไม่รู้ตนเอง นี่เป็นปัจจตังเวทิตปูวิญญูหิปินบุญทนทั้งหลาย ถ้ามาบำเพ็ญทำความภาคความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตา ทุกวันทุกวันแล้ว จะให้เกิดจะให้มีสติให้มีสมาธิปัญญา เป็นผู้รู้ ยิ่งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่ารู้ เรื่องความไม่เที่ยงในธาตุในขันธ์นี่แหละไม่จีรังยั่งยืนเกิดเกิดแก่แก่เจ็บเจ็บตายตายเกิดมาแล้วก็แปรปรวนไป มีใครบางที่ไม่เป็นอย่างนี้ไม่มี แก่ก็แก่เจ็บก็เจ็บให้เห็นกันไม่มีอะไรมาปิดกั้นไว้ เต็มไปทั่วโลกธาตุ ไปที่ไหนเหมือนกันหมด เคยไปเห็น อย่างเมืองที่เขามี ยาดีๆอะไรดีๆเขา รักษากันแบบไหนเหมือนกัน ก็ต้องมีอย่างนั้นเหมือนกันตายก็ตายไม่ ไปเห็นที่นั่นไปนู่นไป ประเทศไหนๆก็ตายอย่างเดียวกันตายเต็ม แต่ว่าถ้าไปประเทศอินเดียจะเห็น พวกที่มานั่งป่วยเจ็บรอตายเนี่ยเต็มอยู่ ในตรงข้างๆแม่น้ำ คงคาเนี่ยมากที่สุดละ หรือว่ามาทั่วละพวกที่นับถือศาสนา ไอ้นั่นศาสนานั่น เรียกว่าเป็นศาสนาไม่ใช่พุทธละเป็น ศาสนาอีก ไอ้นั่นเป็นอีกอย่างหนึ่ง ก็มีความเห็นผิดว่าถ้าได้โยนลงแม่น้ำคงคาจะได้ไปสวรรค์นิพพานอย่างนั้นน่ะ เขาก็เลยมารอเอาคนที่นั่นมารออยู่นั่นพวกศาสนาพราหมณ์ฮินดูอะไรไม่รู้ละ คงเป็นอย่างนั้นน่ะ พราหมณ์ฮินดู พิธีก็คือเผาเผาเผาแล้วโยนแม่น้ำ ไฟไม่ค่อย มันไม่มีไฟมากคนจนก็ต้องทำพิธีนิดเดียว ฟืนด้นเดียวเอาเผาเผาเผาทำพิธีเอาหลอกกันไปหรือว่าน้ำตุ้มไปเป็นอาหารสัตว์อาหารปูอาหารกุ้งอาหารปลาไป นั่นแหละที่เห็นนะโอ้ วันหนึ่งไม่รู้กี่หมื่นกี่พันศพละร้อยศพร้อยกี่ร้อยศพโยนอยู่กันนะ เพราะคนมากมันก็ตายมาก เกิดแก่เจ็บตาย นี่ ไม่มี เมื่อไม่เห็นเห็น ไปวันไหนเห็นวันนั้นไปดูได้เลย สัจธรรม นี่เป็นเมืองที่เรียกว่า เข้าใจในเรื่อง เข้าใจว่าอยู่ในแม่น้ำแล้วจะได้ไปไม่ต้องตกนรก โยนลงไปงั้นแหละทำพิธีอย่างนั้นแล้วได้ไป สุคติว่างั้นนะความเห็นผิดอย่างนั้นแต่ว่า ทางพุทธศาสนาสอนให้พวกเราตั้งใจกระทำบำเพ็ญความดี รักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดี ตั้งใจบำเพ็ญภาวนา ให้มีปัญญารอบรู้ในกองสังขารพิจารณากายสติเป็นไปในกายเห็นชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ ไม่เที่ยงไม่เป็นตนเป็นตัวเป็นเขาเป็นเราอนิจจังทุกขังเป็นก้อนทุกกองทุกพิจารณาเห็น จะไม่ได้มียึดมั่นถือมั่นไม่มาอุปทานยึดกันถือกัน แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ อยู่ด้วยกันนี่ก็ไม่ได้พูดกันพูดอะไรนิดหน่อยก็โกรธกันว่าง มีการ คล้ายๆว่า ใช้สิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามเอาอะไรที่ห้าม ห้ามไม่ให้ไป ว่าร้ายกล่าวร้ายพวกเรายังเอามาใช้อยู่ ไม่ได้ว่าร้ายใครใจก็เป็นสุขถ้าว่ากันอยู่กันก็เป็นทุกข์นะ ถ้าไปว่าร้ายกล่าวร้ายทำลายกันเบียดเบียนกันก็เป็นทุกข์นะ ท่านทั้งหลายต้องการความสุขนะไม่ต้องการว่าร้ายก็สบายใจ สำรวมระวังบาปไม่ให้บาปเกิดขึ้นทางกายวาจาใจ ไปที่ไหนเป็นที่รักที่ชอบใจ คืออย่าไปเบียดเบียนกันนั่นแหละรวมสรุปไปเบียดเบียนทำไม แผ่เมตตากันสบายใจ ไม่ต้องเบียดเบียนใครๆสบายใจที่สุด เป็นมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ละทั้งสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่หมูหมาเป็ดไก่ สัตว์น้ำสัตว์บกเราพยายามไม่ไปเบียดเบียน ตั้งใจทำความเพียร เดินจงกรมนั่งสมาธิเมตตาภาวนาแผ่ไปให้ใจของเราสงบไม่ให้มันฟุ้งซ่าน เดี๋ยวนี้ฟุ้งอ่ะบุงไปแต่งไปคิดโน่นคิดนี่คิดดีใจเสียใจ คิดโลภอยากได้โน่นนี่ ถ้าจะเอาจริงเอาจังแล้วเนี่ยเอาจริงเลยนะ ไม่ต้องไปห่วงที่ไร่ที่นาที่สวนมีเท่าไหร่ทำทานแจก อย่างพระพุทธเจ้าตอนเวสสันดรทานหมด ทั้งลูกทั้งเมียทานหมด ขนาดนั้นนะเวสสันดรทานจริงๆนั่นแหละได้พ้นทุกข์ละ ไอ้นี่โถหวงไว้ไงไม่ได้เป็นพ้นทุกข์แน่นอนวนเวียนเวียนว่ายอยู่นั่นนะ เดี๋ยวก็ไป ที่ดินกูของกูเป็นของอะไรกูไม่ใช่ สภาวะแต่ก่อนเราก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่ของกู ไม่ใช่กูไม่ถูกกูเหมือนที่นี่เลยที่วัดเนี่ย แต่ก่อนก็เป็นที่ของที่หลวงปู่ชอบมาวิเวกภาวนา ไปไปมาก็หลายองค์แล้วมาต่อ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 นับเป็นหลายๆร้อยองค์ ก็จนมาถึงตอนนี้ก็ไม่ใช่ชื่อที่ดินของใครทั้งนั้นแหละ เป็น ส่วนรวมว่า เป็นวัด ศาสนสมบัติของ ศาสนาพระศาสนาเป็นสถานที่มาบำเพ็ญภาวนา ก็ถ้าไม่ภาวนานะมันก็ไม่ถูกนะ แต่เราจะมานั่งอยู่เฉยๆมานอนกินนอน มันกินมานอน จะมาเอาหมอนเป็นสรณะเสื่อเป็นสรณะ อย่างนั้นก็ไม่ใช่พระแล้วพระต้องมีสรณะคือพุทโธ พระต้องมีพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระสงฆ์อริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้ามีสติมีสมาธิปัญญา เป็นผู้ถอดผู้ถอนกิเลสตัณหา ไม่ใช่จะมาเอาแต่กิเลส หอบหาบาปกรรมก็ตกนรกมันไปนรกก็คือเล่าร้อนความเล่าร้อนเป็นทุกข์ใจ เป็นไฟลุกท่วมอย่างนั้นนะแต่นี่ถ้ามีเมตตาล่ะ จะเป็นธรรมเป็นวินัยใจบริสุทธิ์สะอาดปราศจากโทษโกรธก็ไม่โกรธโลภก็ไม่โลภหลงก็ไม่หลง สบาย อันนี้เรียกว่า ผู้มีสติสมาธิมีปัญญาพาให้ออกจากทุกข์ออกจากกองทุกข์ออกจากกองกิเลส แต่เดี๋ยวนี้เรา ก็ให้เข้าใจว่า มาเพื่อขจัดขัดเกลาเอาชนะกิเลส เอาชนะ อย่าไปแพ้มันทะเลาะ ไปเลือกไป คิดร้ายว่าร้ายกล่าวร้ายนั่นแหละเป็นกิเลสแล้ว คิดไปเบียดเบียนเขาไปดีนินทาด่ากันเป็นกิเลสละ มานี่การสำรวมเนี่ยเป็นเลิศล่ะเกิดมาไม่ใช่ว่าจะมาสั่งสม ก้อนทุกข์กองทุกข์กองกิเลสอะไร มาเพื่อขจัดขัดเกลาเอาชนะกิเลสแก้จิตแก้ใจแก้ให้ใจของเรา ไม่ให้มีความโลภ โลภมันอยากได้โน่นได้นี่อยากไม่มีพอไม่มีอิ่มเป็นทาสกิเลสตัณหาอยู่งั้น เราเพียรพยายามเอาละพยายามชำระมันออกไปจิตใจอย่าให้ไปคิดเอา ถ้าเป็นเรื่องสมบัติใครก็ไม่ได้ไป ต้องการ ไม่ไปยื้อแย่งใครไม่ต้องไปปรารถนาเอาของใคร เพียรพยายาม รักษา กาย ก็คือไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยข้อต้นก็สำคัญล่ะส่วนมากเขา จะเบียดเบียนกันทั้งนั้นนะฆ่าสัตว์ตั้งแต่ไล่แต่มดดำมดแดงยุง อย่างนี้แหละพวกนี้แหละไม่ใช่ว่าฆ่ามนุษย์อย่างเดียวไม่ใช่ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ทั้งหมดนั่นแหละที่มีชีวิต งดเด็ดขาดไม่มี อันนี้เรียกว่างดเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามอีก ได้ละสามข้อบริสุทธิ์บริบูรณ์ ทีนี้วาจา ที่พวกเราใช้กันอยู่นี่นะ ก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์จริงๆไม่ใช่ว่าเอาไปพูดโพดพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดเหลวไหล นินทาด่ากันไม่ควรเลย ไม่ได้มีประโยชน์มีแต่ให้โทษ เกิดความทุกข์ ทีนี้เรามาชำระวาจาเรียบร้อยเป็นศีลแล้ว เหล้าเมายาพวกของที่มันเป็นหมักเป็นดองพวกของไม่ดีไม่ดื่มไม่กินแล้ว พวกสุราเมลัย ยาพิษทั้งหลายอันตราย ก็ไม่เอาละ อันนี้ได้ศีลบริสุทธิ์แล้ว ก็มาสำรวมรักษา จิตของพวกเรา จิตแต่ก่อนนี้มันฟุ้งมันปรุงมันแต่งมันคิดไปตามสัญญาอารมณ์ฟุ้งปรุงแต่งไปอยากได้มากๆโลภมากๆโกรธมากๆหลงมากๆทีนี้มา พิจารณากายมีสติเป็นไปในกายอันนี้แหละที่จะให้สบาย สบายใจ คือใจไม่ฟุ้งซ่านแล้วไม่ฟุ้งไปตามสัญญาอารมณ์ไม่ไปตามเรื่องอดีต ที่ผ่านแล้วแล้วไปอนาคตยังไม่มาถึงไม่ฟุ้งไม่ปรุงไป อยู่ปัจจุบันพิจารณากายสติเป็นไปในกายพวกเราก็สบายใจสบายเย็นหมายว่า จิตเป็นสมาธิตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม ไม่ดีใจไม่เสียใจไม่รักไม่ชังไม่ไปอิจฉาริษยา ไม่ไป เอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามไม่ทำตามกิเลสตัวเอง มีแต่ ตั้งมั่นพิจารณา พิจารณาอะไรในธาตุในขันธ์เนี่ยพิจารณากายมีสติเป็นไปในกาย แต่ว่าดู นี่แหละดินดูน้ำดูลมดูไฟธาตุขันธ์ทั้งหลายที่เราอยู่กันไปวันๆเนี่ย ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนจริงๆก็ไม่เที่ยงจริงๆแปรปรวนอยู่ทุกขณะลมหายใจเข้าหายใจออก เดี๋ยวถ้าหายใจไม่มีเข้าไม่ออกก็เรียกว่าแตกดับสลายตายกันไป ที่เห็นเห็นนี่เนี่ยอยู่กันได้ชั่วครู่ชั่วคราวทั้งนั้น พออยู่แล้ว เราต้องทำประโยชน์ให้แก่ตนมากๆไม่ต้องไป ปล่อยวันเวลาให้ล่วงไปล่วงไปโดยไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ตนก็คือรักษาศีลให้ยิ่ง ทำสมาธิให้ยิ่ง เรียกว่าจิตของเราให้ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เอาให้ยิ่งเลยตั้งสมาธิให้มีสมาธิตั้งมั่น ส่วนมากไม่โอ้หวั่นไหวทั้งวันคิดมากทั้งวันปรุงแต่งฟุ้งซ่านคิดไปบ้าๆบอๆไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอเป็นธาตุตัณหา อันนี้เรียกว่าพวกที่ไม่มีสติ ขาดสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญารอบรู้ในกองสังขารคือกาย พิจารณากายของเราไปพิจารณาเห็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแปรปรวนไปอยู่ทุกขณะ นี่แหละที่ว่ามันแตกดับอยู่อย่างนี้แหละนี่ ให้เห็นชัดเจนว่าเราเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเด็กเป็นเล็กเหมือนเดิมแล้ว แก่แล้วอายุก็60 70 80เข้าไปแล้ว ไม่มีอะไรที่จะมาให้ พวกเราได้เพลิดเพลินมัวเมาไม่มีอะไรดียิ่งยิ่งขึ้นมีแต่สวบเสื่อมแต่สุด หมด เรียกว่าสลายสลาย อันนี้เป็นธรรมที่นำให้จิตใจของเรา ไม่เพลิดเพลินมัวเมารีบเร่งเอาคุณงามความดี คือพยายามทำให้ศีลของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นรักษาจิตใจให้ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ในโลกอันนี้ที่เขายินดีพอใจเพราะว่า เขาทะเยอทะยานอยากมากๆโลภก็โลภมากๆโกรธก็โกรธมากๆเอาอยู่อย่างนั้นละ ไม่ยอม ไม่ยอมลดไม่ยอมละ ไม่ยอม ปล่อยวางความเห็นผิดเห็นผิดนะมิจฉาทิฏฐิ บางคนก็เห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มีตายแล้วสูญเหมือนคิดไปนั่นแหละผิดมากๆไม่มีคำว่า ศูนย์ไม่มี ตายเราต้องได้มาเวียนว่ายเกิดมาอีก บาปก็เห็นชัดเจนนะใครไปทำบาปทำกรรมอะไรทำลงไปเถอะโอ้ ชัดเจนอีกเหมือนกัน อย่างคนที่ มีอาชีพฆ่าหมูฆ่าหมูฆ่าไปฆ่าไป โอ้ก็เห็นชัดเจนเหมือนกันฮะก็เป็นทุกข์หนักเข้าไป ก็มีการ ฆ่าตัวเองตายกันนี่แหละได้เห็นชัดเจนมาก เป็นกรรมที่ว่าเขาได้กระทำอย่างใด เขาก็ได้รับผลกรรมนั้นๆแน่นอน อายุสั้นพลันตาย ไอ้เบียดเบียนสัตว์มากๆเขาก็มีโรคภัยเบียดเบียนตัวเขามากๆเป็นโรคโน่นโรคนี่โรคตับโรคไตลำไส้ปอด โอ้ยโรค เต็มไปด้วยโรคทั้งอาการ32ประการมีแต่โรคโรคทั้งนั้นเลย นั่นแหละที่เขาเคยเบียดเบียนสัตว์มากๆทำร้ายเบียดเบียนสัตว์มากก็ต้องได้รับกรรมอย่างนั้น บางคนที่เคยเห็นได้มาด้วยตนเองนี่แหละ เป็นคนชอบเบียดเบียนสัตว์จิกตาเห็นตานกตาสัตว์ตาอะไรจับได้จิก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 มัน โอ้ทุกข์ทรมานเลย ตัวเองต้องได้ทุกอย่างชัดเลยว่าตาบอดทันตายในปัจจุบันอยู่ๆก็บอดไปเลยทั้งสองข้างนั่นแหละ อันนี้แหละเห็นกรรมในปัจจุบันชาตินี้ไม่ต้องรอว่าชาติหน้าเป็นยังไงยังไง นี่ที่ทำกรรมของเขาหนักอย่างนั้นแล้วคนที่เคย ไปทำแบบหนักๆเหมือนกันนะ จับมัด เป็นสัตว์อะไรแล้วแต่เป็นหมูเป็นหมาเป็นอะไรจับโยนลงในน้ำบ้าง ตัวเองอยู่ๆก็เกิดเป็นบ้าเป็นใบ้หูหนวกหู หนักไม่รู้เลยทีนี้ โอ้ยหนักอย่างเดียวกันกรรมหนักเหมือนกันนี่แหละกรรม ได้รับผลกรรมจริงๆ ถ้าใครกระทำกรรมอันใดไว้ ดี หรือชั่วจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆแน่นอนไม่มีพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายก็ควรจะ สังรวมระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้นทางกาย สำรวมระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้นทางวาจาตั้ง สติกำหนดจิตกำหนดใจระลึกพุทโธโธไป จะให้จิตของเราสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิได้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะหมายถึงว่า คนเราถ้าเกิดแล้วเนี่ยที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มีต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เพียรตั้งใจสำรวมระวังบาป ไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นทางกายไม่ให้บาปเกิดขึ้นทางวาจาไม่ให้บาปเกิดทางจิตทางใจ ให้มีสติสำรวมระวัง ระลึกถึงพุทโธพุทโธ ตอนนั้นไปท่านทั้งหลายปรารถนา มนุษย์สมบัติก็ดีสวรรค์สมบัติก็ดีนิพพานสมบัติก็ดีก็จะได้ สมที่เราได้ตั้งใจและปรารถนาทุกท่านทุก ประการเทอญ ไปแล้ว